การได้ทบทวนธรรม มันก็เป็นการต่อยอดสภาวะธรรมของเรา ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การต่อยอดสภาวะธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ มันจึงทำให้จิตของเราสูงขึ้น ทุกวันนี้ที่จิตของเรามันสูงขึ้นไม่ได้ก็เพราะว่าโยมต่อยอดไม่เป็นไง เหมือนโยมมีไม้อยู่ด้ามหนึ่ง แต่โยมไม่เคยต่อยอดเลยโยมก็ใช้ไม้ด้ามเดิมๆของโยม ไม่เคยรู้วิธีการที่จะเอาไม้ มาต่อไม้ของตัวเอง โยมก็จะมีพื้นที่ขอบข่ายจิตเท่าเดิม แต่เมื่อใดก็ตามที่โยมรู้วิธีการ ในการนำจิตของเรานี้ไปต่อยอด มันก็เหมือนกับเรามีไม้อยู่หนึ่งด้าม ไปต่อกับไม้อีกหนึ่งด้าม ขอบข่ายการใช้งานก็จะกว้างขึ้น ยาวขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดถ้าต่อยอดถูกทางนี่นะโยม โยมจะเข้าใจคำว่า อวิชชา ทำไมในวงล้อของปฏิจจสมุปบาท อวิชชาจึงเป็นตัวแรกเลยโยมไอ้ความไม่รู้นี่นะ ไอ้ความไม่รู้เนี่ยที่มันฝังในจิต มันมันเยอะไปหมดอ่ะมันเหมือนคนไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรือคนที่มันทุกข์เนี่ย โยมจะรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง แต่เมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง เราก็เลือกที่จะนิ่งนะ แต่ไอ้คำว่าอวิชชาในตัวนี้เนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยนั่งในเนี้ยถามลงไปดูสิ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเกิดมาทำไม เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเกิดมาได้อย่างไร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราตายแล้วจะไปไหน คนให้คำตอบตัวเองในเรื่องนี้ไม่ได้ คนกลุ่มนี้ก็จะกลัวความตายนะ ดังนั้นโยมจงขอบคุณตัวเองนะว่าวันนี้เนี่ยเราป่วยเราเจ็บไข้ได้ป่วย ให้โยมขอบคุณตัวเองเลยว่าโอ้ การได้เจอกันหนึ่งครั้ง มันก็หมายความว่ามันมันทำให้การได้มันการมันทำให้การได้เจอกันในครั้งต่อๆไปสั้นลงทุกครั้ง หรือจะไม่ใช้คำพูดนี้จะใช้คำพูดว่าหนึ่งวันผ่านไปชีวิตก็ใกล้ความตายมาหนึ่งวัน หนึ่งวันผ่านไปชีวิตก็ใกล้ความตายมาหนึ่งวัน ดังนั้นตัวคำว่าอวิชชาเนี่ยที่มันฝังในจิตของเราเนี่ยมันมากมายไปหมดมันเยอะแยะไปหมดมันจัดลำดับชั้นไปหมด ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะเอามาเรียนรู้มาเปลี่ยนตัวอวิชชานี้ให้กลายเป็นวิชา อันนั้นก็ได้แก่อะไรรู้ไหมคุณโยม อภิญญาหกนะ หนึ่งในนั้นก็คือเจโตปริยายญาณพระพุทธเจ้าทรงค้นพบเครื่องมือในการที่จะเอาไปยับยั้งหรือเอาไปเปลี่ยนแปลงเอาไปเติมลงไปในจิตเอาสิ่งเหล่านี้เติมลงไปในจิตเติมลงไปในจิตเพื่ออะไรเพื่อให้จิตนี้มันจัดลำดับชั้นของกรรม เพื่อให้จิตนี้มันจัดลำดับของมัน พอจิตนี้มันถูกจัดลำดับเจโตเกิดบางคนก็เกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณ บางคนก็เกิดเป็นทิพโสตะ บางคนก็เกิดเป็นทิพจักขุ บางคนก็เกิดไปเป็นอะไร อิทธิวิธี หรือบางคนที่สามารถใช้เครื่องมือทั้งหมดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบโยมจะได้ จิตที่เป็นญาณที่เรียกว่าญาณสูงสุดก็คืออาสวะขยญาณคือญาณของการหลุดพ้น คนที่จิตแตะระดับอาสวะขยญาณนี่หมายความว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ทะยานเข้าสู่กระแสพระนิพพาน คำว่าอาสวะขยญาณคือญาณที่ไม่ต้องการสิ่งใดเลยแต่การแต่การที่โยมจะได้อาสวะขยญาณได้โยมต้องถูกจัดลำดับชั้นของจิตนะ มันไม่มันไม่เหมือนคำคำว่า ไม่ต้องการสิ่งใดเลยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเหมือนโยมจะออกจากบ้านเนี่ย หมายความว่าวันนี้โยมออกบ้านด้วยความโกรธแล้วโยมก็บอกว่าโยมไม่เอาอะไรเลยอันนี้ไม่ใช่อาสวะขยะ อาสวะขยญาณรู้ทั้งรู้ว่ามีอะไรแต่โยมดับอวิชชาไปแล้ว ด้วยเครื่องมือต่างๆเหล่านี้ ทำไมเวลาเราปฏิบัติธรรมเราต้องมองไปที่จิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณความหมายของจิตมันคือตัวรู้มองที่จิตอย่างเดียวถ้าโยมมองหาจิตไม่เจอจิตมันคือตัวรู้รู้แท้ รู้จริงรู้บริสุทธิ์ อันนี้คือจิตเลยนะ แต่เมื่อมันถูกอวิชชาครอบงำเนี่ยเรามองไม่เห็นจิตแท้ๆทุกวันนี้ที่มองโยมมองจิตไม่เห็นโยมมองจิตไม่เจอตามจิตตัวเองไม่ทันเนี่ยมันเพราะเป็นอวิชชาทั้งนั้นเลยคือความไม่รู้มองเข้าไปพระอาจารย์มองเข้าไปไม่เห็นอะไรเลยนี่อวิชชา มองเข้าไปแล้วตามไม่ทันนี่อวิชชา มองเข้าไปแล้วจิตนี้มันไม่สามารถที่จะ ยกระดับจิตได้นี่ไงโยมจิตที่เปี่ยมไปด้วยอวิชชา แต่ถ้าโยมเห็นจิตจิตหนึ่งที่เป็นจิตเนื้อแท้ของเราจริงๆแล้วเห็นจิตนี้แล้วต่อยอดจากจิตนี้แล้วพัฒนาจิตวิญญาณเดิมแท้จิตนี้ด้วยเครื่องมือคือเจโตปริยายญาณเนี่ยมันจะจัดลำดับชั้นจิตของโยมนะจนในท้ายที่สุดนะโยมนะการเห็นจิตที่แท้จริงของเราเนี่ยคือการสลัดอวิชชาออกไป ได้อย่างสมบูรณ์แบบคือความไม่รู้แล้วเราจะเปลี่ยนความไม่รู้นี่แหละเป็นตัวรู้ที่สมบูรณ์แบบให้จิตวิญญาณของเรามันมีทางไปได้ ดังนั้นนักปฏิบัติธรรมทุกคนเลยนะ ปฏิบัติธรรมไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ธรรมะเนี่ยมันจะขัดเกลาจิตใจของโยมเองจิตของเรามันตั้งอยู่อย่างนี้ ในจิตนี้มันก็ถูกฝังไปด้วยอวิชชา จิตเดิมสัญญาเดิมปัญญาเดิมมันฝังอยู่ในนี้มันฝังอยู่มันฝังอยู่มันฝังอยู่ วันนี้คนที่มองไม่เห็นจิตตัวเองที่จิตที่มันเต็มไปด้วยความอวิชชาคือความไม่รู้เริ่มตั้งแต่ว่าไม่รู้ว่ามองจิตยังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการปฏิบัติธรรมมันช่วยให้จิตนี้มันสูงส่งได้ยังไงคือมันไม่รู้ทุกอย่างหรือรู้บ้างไม่รู้บ้างก็เรียกว่าไม่รู้โยม ถ้าโยมรู้บ้างไม่รู้บ้างก็เรียกว่าไม่รู้แต่ถ้ามันรู้ก็คือว่าโยมจะมีกำลังในการมีกำลังใจในการที่จะทำ เหมือนเหมือนโยมรู้ว่าอาหารนี้มันปรุงยังไง โยมจะปรุงอาหารนั้นด้วยความสุขตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะโยมนะเปิดเพลงฟังก็ได้ทำอาหารไปด้วย เหมือนมาภาพไปทำฟันเนี่ย หมอใหม่หมอใหม่หมอมือใหม่กับหมอมือไม่ใหม่นี่รู้เลย ถ้าหมอที่ชำนาญการแล้วเนี่ย เข้ามาถึงในห้องปุ๊บเนี่ยดูฟิล์มเอ็กซเรย์เปิดเพลงฟังเอาหูอัดนะเขาทำฟันไปด้วยคุยไปด้วยแต่ถ้าหมอ ไม่ใหม่นี่ก็ถามไปอันนี้คืออะไรอันนี้คือเส้นอะไรแกะยังไงดึงยังไงขนาดฟังเพลงไปด้วยยังฟังไม่ได้เลย ดังนั้นจิตที่เข้าใจไปแล้วมันเห็นจิตของตัวเองแล้วนี่นะโยมนะมันจะเห็นกระบวนการของจิตจิตนี้มันถูกจัดลำดับความเข้าใจในจิตของโยมรู้จริงเนี่ยโยมจะปฏิบัติธรรมได้อย่างมีความสุข โยมสามารถใช้ชีวิตนี้ได้อย่างมีความสุขในทุกขณะจิตเลยอันนี้คือที่สุดของการพัฒนาจิต แต่จิตของเรานี้มันจะถึงที่สุดได้ขนาดนี้มันคือผลของมัน แต่ระหว่างการเดินทางนี่สิ ถ้าเราเดินทางบนเส้นทางของการปฏิบัติธรรมนี้ด้วยสมาธิเพียงอย่างเดียวด้วยการภาวนาเพียงอย่างเดียวบางครั้งมันทำให้กำลังใจของคน ลดน้อยถอยลงไป เพราะการปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆปฏิบัติอยู่บนภาวนาเรื่อยๆ เห็นผลไหมเห็นผลแต่มันช้าแต่มันนานมันทำให้คนที่อยู่บนพื้นฐานของการปฏิบัติภาวนากำลังใจมันถดถอยลงไป จนในที่สุดถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ดึงจิตไม่มีนิดไม่มีมิตรดึงจิตของเราขึ้นมาคนกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าปฏิบัติธรรมที่วัดก็รูปแบบนี้ ดังนั้นสู้ไปปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้เหมือนเดิม ได้ในรูปแบบเดิมๆดังนั้นแล้วเนี่ยหลักสำคัญของมันคือเราจะต้องเดินบนเส้นทางนี้ ด้วยหลักของวิปัสสนาภาวนาและหลักของสมถภาวนา คือรู้ด้วยศึกษารู้ด้วยเฉพาะตนด้วยด้วยสภาวะของอะไรด้วยสภาวะของปีติสิบสองอาการด้วยด้วยสภาวะของจิตที่เข้าถึงเข้าถึงจิตของตัวเองด้วยสองอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้จิตของโยมเป็นนักปฏิบัติธรรมสองขาคือสมถะและวิปัสสนา พระพุทธเจ้าบอกแล้วนะว่าคนเอาแต่วิปัสสนาอย่างเดียวแต่ปฏิเสธสมถะเนี่ยเหมือนนักปฏิบัติธรรมขาเดียว คนที่เอาแต่สมถะไม่เอาวิปัสสนาก็ขาเดียวแต่คนที่ปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนาคนกลุ่มนี้เรียกว่านักปฏิบัติธรรมสองขานะโยมนะ นักปฏิบัติธรรมสองขา นั้นคนที่จะปฏิบัติธรรมสองขาได้เนี่ยโยมจะต้องเข้าใจหลักของการปฏิบัติก่อน ตัวเจโตปริยญาณเนี่ยที่เรากำลังศึกษากันอยู่นี้เนี่ยมันจะทำให้จิตของโยมเนี่ยจัดลำดับได้อย่างสมบูรณ์แบบ พอถึงเวลามาไม่ว่ากรรมอะไรก็ตามคนที่จิตมันถูกจัดลำดับแค่น้อมจิตของเรายกบุญนี้บุญนี้ก็ถึงทันทีโยมเห็นไหมเวลาเราสนทนาธรรมอ่ะ วันพระที่ผ่านมาอาตมาภาพเพิ่งได้กลับไปอ่านข้อความที่โยมเขียนลงใต้ใต้ใต้วิดีโอที่บรรยายธรรม ไม่ว่าจะเป็นโยมสุโยมไก่เนี่ยถามเข้ามาอย่างโยมอย่างโยมสุเนี่ยเขียนว่าอยู่ที่บ้าน พอไปอยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกว่า ตัวเองตั้งจิตยกผลบุญนี้ส่งบุญให้แล้วพอเดินกลับเข้ามาที่บ้านรู้สึกขนลุกชูชันเลยว่า มันเหมือนกับสัมผัสได้ก็ถามว่าสภาวะนี้หมายความว่าคนที่เราตั้งจิตให้เขาเขาได้บุญจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าโยมไก่เป็นต้นหรือว่าแม่แต๋วแม่เกิดอุบัติเหตุ ตั้งจิตถึงตั้งจิตยกผลบุญเป็นเชื่อมบุญเป็นเชื่อมบุญเป็นยกผลบุญเป็นเมื่อเจโตทำหน้าที่ของเจโต กรรมถูกจัดลำดับชั้นโดยอัตโนมัติ จิตมีพลังยิ่งมากคนที่จิตคนที่จิตเคยถูกเจโตปริยายญาณจัดลำดับชั้นแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้เวลาจะทำอะไรก็ตามเขาเรียกว่ามีฤทธิ์ทางจิต มีฤทธิ์ทางจิตภาษาธรรมเรียกว่ามีฤทธิ์ทางจิต ถ้าเราจะไล่ตั้งแต่ภาคใต้ขึ้นมาเหมือนหลวงเหมือนหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยพูดอะไรสำเร็จหมดหรือครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานเนี่ยสำเร็จหมด เหมือนมีหลวงปู่ครูบาจังหวัดน่านรูปหนึ่งหลวงพ่อท่านเคยเล่าท่านเคยไปศึกษากับหลวงปู่ครูบาภาพจำชื่อไม่ได้ คนมาหาเนี่ยตื่นมาแต่เช้าสมัยก่อนไม่เหมือนบ้านเรา คนชาวบ้านเนี่ยจะเอาน้ำเนี่ยมาใส่ขันนะเอามาวางไว้ที่กุฏิท่านเนี่ย พอท่านขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านไม่ต้องเสกคาถาใดเลยนะโยมขออภัยหลวงพ่อท่านว่าท่านก็นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยเดินจาก เดินเดินเดินจากลานวัดไม่ใส่รองเท้าอ่ะเดินจากลานวัดขึ้นมาเหยียบศาลานั่งเก้าอี้ยกเท้าขึ้นมานะโยมเอามือลูบฝ่าเท้าตัวเองอ่ะแล้วก็มือถือมือลูบอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเอาใส่ในน้ำเนี่ยที่ญาติโยมเอามาให้อ่ะคนก็ยังเอามาให้ท่านปลุกเสกเอาโยมเอา ดังนั้นคนที่จิตนี้ ถูกกำลังของสมถะจัดลำดับแล้วเขาถึงเรียกว่ามีฤทธิ์ทางจิตที่เรียกว่าคิดอะไรก็สมปรารถนาคิดอะไรก็สมปรารถนานั่นแหละนึกสิ่งใดก็สำเร็จนึกสิ่งใดลงไปอธิษฐานสิ่งใดสิ่งนั้นก็เปิดเนี่ยคือฤทธิ์ทางจิต คนที่ไม่เคยถูกเจโตปริยญาณจัดลำดับชั้นเนี่ยอันนี้ก็จะยากหน่อยแต่คนที่ถูกเจโตปริยญาณจัดลำดับชั้นแล้วโยม นึกสิ่งไหนอธิษฐานสิ่งไหนตั้งจิตถึงอะไรสิ่งนั้นจะส่งผลให้เราเกิดขึ้นเองแม้นว่าเราจะอธิษฐานว่า หากในชีวิตของลูก ใครก็ตามที่คิดไม่ดีหวังเอาแต่ได้ หรือไม่มีบุญสัมพันธ์กัน ขอให้มีเหตุพลัดพรากจากกันด้วยความดี ให้มีเหตุพลัดพรากจากกันด้วยความดีคนใดก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยโยม คนที่ถูกเจโตปริยญาณจัดลำดับชั้นอย่างนี้แล้วอธิษฐานอย่างนี้เดี๋ยวก็ส่งผลเองโยม หรือคนที่มีเจโตปริยญาณจัดลำดับชั้นแล้วเนี่ยอธิษฐานว่าหากสถานที่นี้ สถานที่นี้ เป็นสถานที่ที่เป็นของข้าพเจ้าบางคนเห็นไหมโยม อธิษฐานที่เนี่ย อธิษฐานที่ด้วยฤทธิ์ของเจโตปริยญาณอธิษฐานขอให้เจ้าของตัวจริงมาดูแล คนบางคนอธิษฐานก็ยังไม่ไปไหนเลยเพราะว่าอะไรตัวเองน่ะคือเจ้าของตัวจริงต้องทำหน้าที่นะ ต้องทำหน้าที่เพียงแต่ต้องรอเวลาในการที่จะเจอคนที่เหมาะสมและมีหน้าที่จริงๆเข้ามา ดังนั้นฉันใดก็ฉันนั้นจิตของเราที่มีกำลังของจิต มีกำลังของจิตอยู่โยมจงใช้กำลังของจิตนี้เอาไว้ในการพัฒนาจิตของเราให้มันสมบูรณ์แบบ ถ้าโยมไม่สามารถเอากำลังจิตนี้พัฒนากำลังจิตของเราให้มันสมบูรณ์แบบได้เนี่ยอันเนี้ยโยมก็จะไม่สามารถที่จะยกจิตนี้ก้าวข้าม ก้าวข้ามอวิชชาคือความไม่รู้ทางโลกแบบดิบๆได้เลยเข้าสู่ทางธรรมก็ยาก โยมเนี่ย ถือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่โชคดี ที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องของเจโตปริยญาณจัดลำดับชั้นจิต คิดอะไร อธิษฐานอะไรสำเร็จ ทำไม หลวงปู่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดท่านมีฤทธิ์ เหยียบน้ำทะเลคนอยู่ในเรือเอาน้ำขึ้นมาเหยียบแล้วกลายเป็นน้ำจืดเพราะท่านมีฤทธิ์ทางจิตนะ อธิษฐานอะไรนึกอะไรนะสำเร็จหมดนะ ถ้าเราปฏิบัติถึงนะโยมนะปฏิบัติถึงนะได้หมดแต่ทุกวันนี้นะไม่ต้องพูดถึงฤทธิ์ทางจิตเลย แค่เจโตปริยญาณที่ว่าโยมยังไม่เข้าใจเลยแค่การปฏิบัติเพื่อเร่งสภาวะธรรมยังไม่ถึงเลย แค่การให้จิตนี้มันถูกจัดลำดับเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยน่าภาษาอะไรว่าการอธิษฐานนั้นจะส่งผลได้มากหรือได้น้อยแม้การอธิษฐานนั้นจะส่งผลก็จะส่งผลตามบุญ ตามความบริสุทธิ์ตามความหนาแน่นความบริสุทธิ์ของจิตก็จะได้ประมาณนั้นละโยมได้ประมาณนั้น